ในตามประวัติศาสตร์นั้นเป็นมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลนะครับ เอ่อเรียกว่าอานันทโพ อานันทโพ อานันทโพนั้นใน ครั้งก่อนนะครับเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ จำพรรษาที่วัดเชตวันนั้นถึงสิบเก้าปี แต่ว่าเวลาออกพรรษาแล้วนี่ พระพุทธเจ้าต้องเสด็จไปที่อื่นๆที่ต่างๆ แต่ว่า เศรษฐีนางวิสาขาทั้งหลายหรือว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ อยากจะให้ <coughs> มีสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านะครับเพราะว่าเวลาที่ เวลาในพรรษาเนี่ยประชาชนเนี่ยจะเอาดอกไม้บอกเอาดอกธูปเทียนเนี่ยไปวางไว้ที่กุฏิพุทธเจ้า ทีนี้ก็เลย ถาม ถามให้พระอานนท์ไปถามพระพุทธเจ้าว่า สิ่งใดที่จะเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาครับ ของตัวแทนของพระพุทธเจ้าครับ สิ่งที่เป็นสหชาติของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดอย่างครับ คืออะไรครับ คือต้นโพนะครับต้นโพนั้นเป็นสัญลักษณ์เป็นสิ่งสหชาติของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นจึงให้ <coughs> ได้บอกว่าต้นโพนั้นจะเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าได้เป็นสัญลักษณ์นะครับ ทำให้ <coughs> พระโมคคัลลานะครับเหาะไป ที่พุทธคยานะครับ แทนที่ท่านจะเก็บเอา ข้างล่างก็เก็บได้เม็ดโพ แต่ไม่เก็บ ท่านเหาะขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็อธิษฐานนะครับจีวรขึงกลางอากาศอธิษฐานว่า ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าด้วยบุญบารมีของบาสกบาสิกาเนี่ย ขอให้เม็ดโพนะครับหล่นลงมาใส่จีวรของท่าน เม็ดโพเนี่ยหล่นลงมาใส่จีวรของท่านพระโมคคัลลานะเนี่ย เอาผ้าจีวรของท่านเนี่ยห่อเม็ดโพนะครับ แล้วก็นำมาที่เมืองสาวัตถี ทีนี้จะให้พระราชาปลูกพระราชาก็บอกว่าตำแหน่งพระราชามันมันไม่ยั่งยืนไม่ถาวร ก็จึงได้ ร่วมกันปลูกนะครับ เมื่อปลูกแล้วจึงตั้งชื่อว่าอานันทโพครับ อานันทโพพระพุทธเจ้าก็เข้าฌานอยู่ตรงนี้ ตามประวัตินะครับต้นโพต้นนี้มีมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล
คุณยงกล้องถ่ายกล้องหน่อยเด้อ
แต่ ท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณว่า ต้นโพเนี่ย ต้นที่ขยานเนี่ยต้นที่หนึ่งได้อายุได้ อ่าสามอ่าสามร้อยห้าสิบหกปีต้นที่สองได้เก้าร้อยปีต้นที่สองเอ่อต้นที่สามได้ หนึ่งพันสองร้อยปีต้นปัจจุบันนี้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปี แต่สัญลักษณ์ของต้นโพเนี่ยครับเวลาที่มัน อ่ามันตายหรือว่ามันอะไรมันจะมีตัวหน่อน้อยขึ้นมาครับมันจะแทรกขึ้นมานะครับแล้วก็ต้นโพต้นนี้ก็ ไม่ได้ระบุว่าจะเป็นต้นเดิมหรือยังไงครับแต่บัณฑิตทั้งหลายท่านก็มีความเชื่อว่า นี้เป็นอานันทโพนะครับท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ ท่านจะใช้วิจารณญาณนะครับแต่ความจริงถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ต้นนั้น ท่านก็ยัง ถือว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนนะครับยิ่งเราเนี่ย ได้นำใบโพธิ์นะครับต้นนี้นะครับไป ใส่กรอบหรือว่าเอาไปที่บ้านของท่านเนี่ย <coughs> บูชาสักการะ ให้ถึงความเป็นโพธิครับโพธิคืออะไรครับ ต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยครับไม่ใช่มีต้นโพอย่างเดียวนะครับ ต้น กากระทิงก็มีนะครับต้น <coughs> ดอกแคก็มีนะครับ แต่ต้นไม้ใดที่พระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้ ต้นไม้นั้นก็คือโพธิมูเลครับ แต่ถ้าเรามาระลึกถึงโพธิก็คือโพธิปักขิยธรรมเราให้ถึงความเป็น ธรรมะที่จะสามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริง ธรรมะที่จะรู้ถึงธรรมอันถึงโพธิปักขิยธรรมเจ็ดประการนะครับท่านก็เข้าถึงตัวนั้นครับฉะนั้นทุกท่านมาแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้บูชาสักการะนะครับ